Can't remember what they call that now.
What you mean? You mean this one or that one?
Yeah, no, this one.
This one.
I think it's supposed to be like that.
Mm, yes.
Sure. Begins with S. I can't think what they call it.
<laughs> คุณย่าคิดว่าผ้านี่เขาเรียกแบบไหนนะ มันจะเป็นยืดยืดแล้วก็ยับยับแบบนี้เนี่ยเขามันเป็นแบบนี้แหละเพิ่นว่านะนะ เขาคิดไม่ออกว่าเขาเรียกว่าอะไร ผ้าอะไรใส่ก็ไม่รู้จ้ะ นี่แหละใส่ก็มาถ่ายให้ทุกคนดูเนาะอยู่คนละห้องแต่ไม่ได้ผิดกันนะคะ <laughs> อันนี้เหมือนกับเป็นห้องคุณย่าก็ให้เพื่อนอยู่ไปใส่ก็อยู่ห้องรับแขก ทำนั่นทำนี่ใส่ไปเนาะนี่คุณย่าเพิ่นก็นั่งพักรีดไปได้รีดได้สองตัวสามตัว รีดทีละตัวนั่นแหละค่ะ ก็นั่งพักพี่น้องค่ะทำไปจ้ะ
I wonder if they have that colour at high school.
I don't know, Mom, what which color. ย่าบอกว่า high school โรงเรียนมัธยมเขาสีนี้หรือเปล่าใส่ไม่รู้เนาะหมายถึงว่า ออกสีน้ำเงินแต่ไม่ได้ไม่ได้สีฟ้าแบบนี้สีน้ำเงิน ตอนที่ high school
The nice thing is with this.
เนี่ยอันนี้ประถมมัน พี่น้องก็แบบนี้แหละ ชื่นชอบนะคะ หมายถึงว่าชื่นชมในความขยัน แล้วก็ชอบทำนั่นทำนี่ในวัย 90 ปีของเพิ่นน่ะนะคะเนาะไม่ใช่ว่า เฉพาะวัยนี้นะคะ พูดถึงสมัยก่อนย่าเขาก็ชอบทำ แต่พูดให้สู่ฟังเนาะค่ะแล้วมาสมัยนี้ชอบทำเหมือนกันแต่แค่ว่าช้าลงเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ว่านี่คือชื่นชอบในเรื่องของว่า9ตอนนี้90แล้วนะคุณย่ายังเหมือนกับยังแข็งแรงเนาะค่ะถ้า แบบว่าพูดถึงวัย90อะนะ แต่หลายคนที่นี่เนาะ93 94ก็ยังแข็งแรงกว่าย่าก็มีค่ะขับรถอยู่ก็มี93จังสินะอาจารย์แต่นี่พูดถึงเฉพาะเรื่องของคุณแม่สามีเราคือคุณย่า เนาะจ้ะพี่น้อง สายก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับเพื่อนก็เลยถ่ายให้ทุกคนดู มีคนถามแหละว่าคุณย่าทำอะไรบ้างแต่ละวัน เนาะพี่น้องนี่ละงานหลักคือรีดผ้าล้างถ้วยจ้ะ ถ้าวันไหนใส่ออกไปข้างนอกที่ปั่นผ้าไว้นะเพิ่นก็จะตากจ้ะพี่น้องใครไม่อยากปั่นไว้ไม่อยากให้เพิ่นแบบว่า เดินออกเดินเข้าไปตากกันนะแต่ว่าส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นทรายละตากผ้าแต่ก็มีบางครั้งเนาะ ที่คุณย่าคือตากช่วยกันนะส่วนใหญ่หมายถึงถ้าเพิ่นมีเวลาคือถ้าเพิ่นทันดิ คือส่วนใหญ่ใส่ปั่นแต่เช้าก็รีบตากเลย นี่คืองานประจำเลยนะคะ หมายถึงว่าถ้าคุณย่าได้อยู่บ้านคุณ เดินก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่นี่นะจ๊ะ 90ยังแจ๋วเนาะเขาเอิ้นแต่บอกให้เปลี่ยนรองเท้าเพิ่นก็ไม่เปลี่ยนนะคะ เขาเคยใส่อะไรก็ใส่อย่างนั้นละจ้ะ นั่นไปนั่งอีกแล้วจ้ะ <laughs> นั่งพัก
Goes off.
เนี่ยนั่งพักก็จะโอเค gone off ก็คือมันก็หายอย่างสินะเพิ่นว่า เออรองเท้าบอกให้ซื้อเอาตัวใหม่ เพราะว่าใส่ว่ามันส้นมันสูง แต่เพิ่นก็ชอบแบบนี้ค่ะ ตัวเก่าของเพิ่นเนาะพี่น้อง เท้าเนี่ยคือบวมแบบนี้แหละจ้ะก็ให้แบบเราบอกอยู่แล้วค่ะ ว่าคือเวลานั่งนะคะก็คือเขาหมอเขาก็ให้เหมือนเราบอกทั่วไปนะคะ ยกเท้าสูงกดเก้าอี้ให้มันเหยียดเท้าเหยียดตรงแบบสูงก่อนไหมจ้ะแล้วก็นั่นแหละเขาก็ให้ทำอย่างนี้แล้วก็เขาก็มียาขับปัสสาวะเนาะแต่ว่าคุณย่าเขาก็ชอบแบบนี้แหละนั่งอยู่แบบนี้เขาก็ไม่ค่อยทำเท่าไหร่ก็แล้วแต่เพิ่นนะคะทำเป็นบางครั้ง ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาขึ้นได้ ยกขึ้นให้มันแบบเท้าสูงอ่ะนะจ๊ะพี่น้องเนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะเราจะไม่ได้บังคับเพื่อนเพราะทรายไม่ได้อยู่กับเพื่อนตลอดนะคะ แล้วเพื่อนไม่ได้เป็นคนหลงลืมคือแบบว่าทำได้คือเพิ่นสามารถที่จะทำได้
No.
คือเพิ่นไม่ใช่คนหลงลืมก็คือหมายถึงว่า คือแล้วแต่เพิ่นจะตัดสินใจว่าเพิ่นจะทำหรือไม่ทำเนาะพี่น้องค่ะแต่จะไปจับขาเพิ่นยกขึ้นนั่งให้เพิ่นก็ไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อขาก็จะบวมหน่อยเพราะเขาเป็นนี่แหละเพิ่นต้องกินยาขับปัสสาวะอยู่เรื่อยๆทุกทุกวันนั่นแหละค่ะ นานแล้วเพิ่นเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ก็แบบนี้แหละเป็นแต่ปีที่แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าร้อนเนาะค่ะ หมายถึงว่าที่ที่มันบวมขึ้นกว่าเดิม คุณหมอก็ไม่ได้ให้ทำอะไรก็กินยาขับปัสสาวะ แล้วก็บอกให้ยกเท้าสูงนั่นแหละจ้ะโอเคพี่น้องค่ะฝนตกเลยเห็นไหม raining
And really got a coat on.
No ย่าห่วงหลานบอกว่าเมดีมีเสื้อกันหนาวไหมเราไม่ได้เอาไปเมื่อเช้านี่เพิ่งมันเป็นอย่างแบบนี้แหละค่ะที่อังกฤษแต่ถึงได้รีบตากแต่เช้าเนาะตอนบ่ายๆมาเห็นไหมบ่ายสามกำลังบ่ายสามก็ฝนตกบัดนี้เนาะพี่น้องเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะปีนี้เห็นบ่
She's going to get wet then.
ย่าบอกหลานจะเปียกแล้ว วิ่งมาแป๊บเดียวก็ได้ เดี๋ยวมันก็หาย ถึงเลิกมันอาจจะหยุดตกก็ได้นี่แหละเพิ่นก็รีดไปเพิ่นรีดเรียบนะคะเพิ่นเป็นคนรีดผ้าเรียบ ยิ่งเป็นเตารีดเก่าของเพิ่นนี่อู้ยิ่งรีดเรียบ แต่อันนี้เตารีดทรายเตารีดไอ้น้ำแต่เพิ่นไม่ฉีดพ่นน้ำหรอกจ้ะเพิ่นก็รีดไปแต่ว่าก็โอเคมากๆเห็นไหมตัวนี้ชุดหลานเพิ่นเนาะพี่น้องให้เพิ่นเฮ็ดไปไปบ้านนี่ใส่ถ่ายมาฝากแฟนๆคุณย่าเฉยๆจ้ะ